Wow.
นั่นรถนายเหรอ
สวัสดีค่ะ
ว่าจั่งใดน้อ
อ้ายฮู้บ่ผู้ใดโทรมานี่
บ่รู้แหล้ว ผู้ใดน้อครับ
คนที่แอบปลื้มอ้ายอยู่นั่นแหม
ซั้นดอกติ มีหยังให้ช่วยเหลือน้อครับ
ซอยคุยนำจักคราวได้บ่นอนบ่หลับน่ะ
โอ้
พวนแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเนาะ
ระวังบ่สบายเด้อ นอนดึกน่ะ สมองก็บ่ปลอดโปร่ง คิดหยังก็บ่ออกเดะ
เป็นหยังสิคิดบ่ออกก็คือฮอดอ้ายนั่นเด้ที่โทรมานี่รบกวนบ่น้ออ้าย
บ่เป็นหยังดอก เอ่อ กำลัง
อ้ายเฮ็ดหยังอยู่น้อจ้า
อ่านหนังสือครับ
อุ๊ย เกรงใจ
ว่าซ่าน
โอ้ยเนาะหมู่ก็ได้ คือสิเรียนหนังสือเก่งเนาะ
ก็เฮ็ดไปตามหน้าที่นั่นล่ะครับ
จ้า
มื้ออื่นก็มีบินแต่เช้าอีก
ป๊าดนักธุรกิจตัวนี้ เอ้ยปืนแพงกว่าเก่าอ้ายสิบินไปประเทศใดน้อค่ะ
ก็บ่ไปไสล่ะ
จ้า
ก็บิณฑบาตคือซุมื้อนั่นล่ะครับ
จ้า ว้าย เว้ย เบอร์ไผน้อค่ะนี่
เอ่อ ผม
ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่างมันลอกต่างบอกว่าไม่มีใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวงแต่ต่างคนต่างมันลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วงก็จะมาลวงมาจับให้น้ำใจ